เรามาเจอในตอนที่ หกสิบหก กันเลยนะครับ ต่อจากเมื่อวาน ข้าเป็นแขกของท่านพี่ฟินิกซ์ <coughs> โอเคเอาใหม่นะ ข้าเป็นแขกของท่านพี่ฟินิกซ์นะ แล้วเจ้าเป็นใคร แขก หลิงเอ๋อเป็นลูกสาวของท่านหัวหน้าพรรคเจ้าค่ะ ไม่เคยไม่เห็นเคยได้ยินเลยว่าจะมีแขกมาที่พักของพวกเราด้วย ที่แท้ก็เป็นคุณหนูของพรรคนี่เอง ข้ายังพูดไม่จบ ข้าน่ะเป็นแขกคนพิเศษของท่านพี่ฟินิกซ์นะ ว่าเจ้าว่าไงนะ เอามือของเจ้าออกไปนะ ห้ามแตะต้องท่านพี่ฟินิกซ์ ทำไมจะแตะไม่ได้ล่ะ เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาสั่งข้างั้นหรือ อิจฉาล่ะสิ ริษยาใช่ไหมล่ะ <laughs> ว้า เหมือนสะใจในใจนะ และหนิงหนิงเอ๋อก็แค่หนิงเอ๋อรู้ว่าท่านพี่ท่านพี่ไม่ชอบให้ใครมาเข้าใกล้ เขาหลอกเจ้าละมั้ง พอได้แล้วหนิงเอ๋อ เจ้ารุกล้ำเข้ามาในสวนดอกไม้นี้เพื่ออะไร ท่านพี่ไม่ปฏิเสธนางด้วย นางเป็นใครกันแน่ ท่านพี่ หลังจากที่ท่านพี่กลับมา ผู้ชายที่ชื่อหลินก็อยากจะมาส่งน้องให้ได้ หลิงเอ๋อก็ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธเขายังไง แต่แล้วระหว่างทางหลิงเอ๋อ กำลังลงจากรถเขาเขาก็ เขาดึงเสื้อผ้าของน้อง แล้วก็ยังจะกอดน้องอีก เขาช่างต่ำช้าเหลือเกิน ตระกูลหลินเป็นตระกูลที่รู้จักกันดีในเมืองฟีนิกซ์ และพวกเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพรรคเรามาตลอด พวกเขาน่าจะรู้ตัวดีว่าเขากำลังจะทำอะไร บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด ท่านพี่ไม่รู้หรอกว่าเขาน่ะตามตื๊อน้องอยู่ตลอด แถมยังบอกว่าจะมาสู่ขอน้องไวๆนี้ หนิงเอ๋อ ท่านพ่อกับครอบครัวเขาก็ค่อนข้างจะสนิทกัน บางทีอาจจะยากที่จะปฏิเสธ พรรคหลิงเฟิง ตระกูลหลิน ท่านพี่จะต้องช่วยน้องนะคะ น้องไม่อยากแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น ตอนแรกเราคิดว่าเจ้าหลิงเอ๋อคงจะทำอย่างนี้เพื่อดึงดูดความสนใจของฟีนิกซ์เสียอีก นึกไม่ถึงเลยว่านางต้องการปฏิเสธคำขอแต่งงานของนายหลิน เรื่องนี้มันไม่ใช่เกม ยังไงก็ต้องให้เทียนไห่เป็นคนตัดสินใจ ท่านพี่ แล้วถ้าหากท่านพ่อท่านพ่อจะให้น้องแต่งงานกับนายหลินจริงๆล่ะเจ้าคะ พรรคหลิงเฟิงจะต้องเลือกคู่ครองที่ดีที่สุดให้กับเจ้าเป็นแน่ ข้าเชื่อว่าการตัดสินใจของเทียนไห่ ข้าก็ยังมีเรื่องต้องคุยกับนางคนนี้อยู่ เจ้ากลับไปก่อนเถอะ บ๊ายบาย ท่านพี่ อีชิน เจ้าแน่ใจนะว่าเจ้าไม่ได้ทำเกินไป วางใจเถอะ ข้าเชื่อว่าแผนนี้จะต้องช่วยท่านฟีนิกซ์ได้อย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ สถานที่นี้เป็นสถานที่ต้องห้าม แต่ลูกนกฟีนิกซ์ก็หายตัวไปในขณะที่ข้าไปจัดการกับสัตว์อสูรที่กำลังคลุ้มคลั่ง เหตุการณ์ที่นี้ไม่น่าเกิดขึ้นได้หากไม่มีใครบางบางคนวางแผนไว้ก่อน สายลับงั้นเหรอ น่าสนุกดี ชอบจริง ๆ การจับตัวผู้ทรยศ ดังนั้นข้าก็เลยบิดเบือนคำทำนายต่อหน้าผู้คน และบอกว่าคนอื่นว่าเจ้าเป็นผู้ร้าย หวังว่าเจ้าจะช่วยข้าจับตัวคนร้ายที่เป็นสายลับในพรรคนี้ด้วย ไม่นึกเลยว่าท่านจะฉลาดขนาดนี้ ข้าคิดว่าในหัวของท่านจะมีแต่เรื่องผู้หญิงเสียอีก <laughs> เฮ้ นี่เจ้าดูถูกข้าเหรอ <laughs> โอเค โอเค อธิบายแผนของท่านมาได้เลย ก็ บลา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  ทำไมแผนนี้ถึงไม่ดีต่อข้าเลยล่ะ ถ้าหากแผนนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี ข้าจะมีของตอบแทนให้เจ้ามากมายอย่างแน่นอน ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าอัตราการสำเร็จของแผนนี้ยังไม่สูงเท่าไหร่ เดี๋ยวข้าจะหาตัวช่วยให้เอง หืม เจ้าหลิงเอ๋อ จบ นางที่ชื่อเจ้าหลิงเอ๋อคนนี้น่ะ เป็นประโยชน์มากเลยแหละ ท่านคิดว่าไงล่ะ หน้าหน้าอก ไม่รู้เลยว่าว่าที่ภรรยาของข้าหลังจากที่โตแล้วจะตุมๆแบบนั้นบ้างไหมนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรหน้าอกอะไร โอ้มันไอตอนผู้ชายดึงเสื้อไอผู้หญิงเนี่ยนะ <laughs> นี่คือด้านที่แท้จริงของชายโสดมานานสินะ ไม่รู้ว่าสามีใจง่ายของข้าจะคิดแบบนี้บ้างหรือเปล่า ฮัดชิ่ว อืม หลิงเอ๋อโตมาในการดูแลของข้า สามารถเชื่อใจนางได้ แต่นางไม่เคยสนใจเรื่องในพรรคหลิงเฟิงเลย ทำไมจะต้องใช้นางด้วยล่ะ เพราะว่านางเป็นอีหนูชาเขียวน่ะสิ แล้วนางก็มักจะเรียกร้องความสนใจจากท่านอยู่ตลอด แต่ดูเหมือนว่าเจ้าฟีนิกซ์นี่จะไม่รู้ตัวเลยว่านางชอบเขา ชาเขียวอะไรนะ อีหนูชาเขียว ความหมายในภาษาจีนก็คือผู้หญิงน่ารักน่ารักชอบทำตัวแบ๊วๆ ทำตัวน่าสงสารเวลาอยู่ต่อหน้าผู้อื่น ข้าไม่เข้าใจเลยว่าถ้าหากเราต้องการให้นางช่วยแล้วทำไมไม่เล่าความจริงให้นางฟัง ทำไมต้องแสดงละครตบตานางด้วย ท่านนี่ช่างไม่เข้าใจผู้หญิงเลยจริงๆ ถึงเวลานั้นเดี๋ยวท่านก็รู้เองแหละ โรงแรมฟีนิกซ์ เราจะทำยังไงต่อไปดี แง่ ไม่ต้องกลัว พี่สาวนางฟ้า โชคดีที่เจ้ายังไม่ถูกทหารจับตัวไป ท่านพี่ ท่านถูกฟีนิกซ์จับตัวไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ เขา เขา แค่พวกเราหนีออกมาแล้วก็อาหยุนของเราเก่งออกจะตาย อย่างนี้นี่เอง แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะตามหาตัวเราเพราะคำทำนาย คำทำนาย มีคำทำนายจริงๆด้วยเหรอ หืม เจ้ารู้จักคำทำนายด้วยสินะ เออ ข้า เทียนหยานน้อยเอ๋ย ถึงเวลาที่เจ้าต้องบอกความจริงกับข้าแล้วนะ โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่ หกสิบหก เราไปต่อกันตอนที่ หกสิบเจ็ด กันเลยนะครับ โอเค มาเจอกันในตอนที่ เออเดี๋ยวห้าคะแนนนี้เอาไปดิ หกสิบเจ็ด กันเลยนะครับ สามสิบ นาทีก่อนหน้านี้ แล้วก็นะ ข้ามีเรื่องที่อยากจะเตือนพวกเจ้าไว้ เด็กน้อยที่อยู่กับพวกเจ้าจะนำพาซึ่งหายนะ นี่ ท่านรู้จักเขา แต่ว่าตอนนี้เขา การปลอมตัวของเด็กคนนั้นไม่สามารถปกปิดกลิ่นสมุนไพรนั้น กลิ่นสมุนไพรพิเศษนั้นได้ เขาคงจะเป็นเด็กที่หนีออกไปจากตระกูลลั่วสินะ ตระกูลลั่วนั้นมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นี่มันอะไรกัน พี่สาวนางฟ้าผม ตอนแรกข้าก็รู้สึกแปลกใจอยู่หรอกเรื่องที่นกฟีนิกซ์หายไปเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ แต่ชาวบ้านในเมืองยังพากันครึกครื้นเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นางก็รู้ตัวอยู่แล้วเหมือนกันสินะ หลังจากที่พบกับท่านฟีนิกซ์แล้ว ข้าถึงได้รู้ว่าหลายมีหลายคนที่ได้รับรู้เรื่องลูกฟีนิกซ์ให้กำเนิด แต่คนที่รู้เรื่องนี้มันหายมันหายไปกลับมีจำนวนน้อยมาก เทียนหยาง แล้วเจ้าไปรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร คือ คือคนที่ปล่อยผมคนนั้นเป็นคนพูดนะ ปล่อยเจ้า อันที่จริงครอบครัวของข้ามีหน้าที่เก็บสมุนไพรให้กับพรรคหลิงเฟิงขอรับ แต่ตอนนั้นอสูรที่ส่งของอยู่ๆก็หายตัวไป พวกข้าเลยถูกกักขังไว้ แต่ว่าหลายวันต่อมาก็มีชายปริศนาคนหนึ่งแอบปล่อยข้ากับมู่มู่ออกไป ชายคนนั้นบอกกับข้าว่าพรรคหลิงเฟิงสงสัยครอบครัวของข้า เขายังบอกกับข้าอีกด้วยว่าเพื่อที่จะตามหาลูกนกตัวนั้นท่านฟีนิกซ์ใช้คาถา <coughs> ใช้คาถาทำนาย แล้วถ้าหากสามารถหาเบาะแสเกี่ยวกับคำทำนายนะคำทำนายนั้นได้ ข้าจะเขาข้าจะช่วยครอบครัวได้ แล้วเจ้าก็เชื่อคำพูดของเขา เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชายคนนั้นเป็นใคร แล้วยังไม่รู้เบาะแสอะไร ชายคนนั้นเป็นใครกันแน่ เขาช่วยเทียนหยางไว้ เขามีเป้าหมายอะไรกันแน่ เขาช่วยข้าไว้ และเพื่อครอบครัวแล้ว ข้าจำเป็นต้องเชื่อใจเขา เขาบอกว่าอาชญากรยังอยู่ และอาจจะกำลังจ้องทำร้ายสัตว์อสูรตัวอื่นอยู่ มูมูเป็นสัตว์อสูรชนิดพิเศษ มันสามารถสัมผัสถึงสัตว์อสูรที่มีพลังแข็งแกร่งได้ เพราะงั้นก่อนหน้านี้ มู่มู่เป็นคนนำพาข้าไปหาพวกพี่สาว แต่พวกเรากลับถูกพวกทหารจับได้เสียก่อน เจ้าแกะตัวนั้นคงสัมผัสถึงแมงป่องหิมะสินะ เพราะงั้นหลังจากที่แกะตัวนั้นถูกจับ เจ้าก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพาพวกเรามาที่นี่ เจ้าต้องการให้พวกเราตกเป็นเหยื่อ เด็กคนนี้เห็นเราเป็นเป้าหมายแต่แรก <clears throat> ตั้งแต่ต้นแล้วสินะ ไม่ใช่ขอรับ พี่สาวนางฟ้าบอกว่าพี่เขาคือผู้ผดุงความยุติธรรม ข้าก็เลย ตอนแรกข้าก็เลยอยากจะเตือนพวกท่าน แต่ข้ากลัวว่าพวกท่านจะทิ้งข้าไว้ ขอร้องละ <clears throat> ขอร้องล่ะครับ ช่วยข้าด้วย ข้ารู้ว่าพี่สาวนางฟ้าสนใจสูตรยาของตระกูลข้ามาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเด็กน้อยมันก็รู้เว้ยผู้หญิงไม่สนใจ <laughs> แถมพี่สาวยังหนีเก่งอีก รับรองว่าจะต้องเป็น ไม่เป็นอันตรายใดๆแน่นอน อย่า อาหยุน เจ้าอย่าทำให้เด็กตกใจกลัวสิ ทำตัวไม่ถูกเลยแฮะ เจ้าเด็กคนนี้มองเราออกหมดเลย <laughs> เดี๋ยวผมชอบจากนี้มากเลย <laughs> โอเค มา โอเค ตั้งสติ หยางหยาง เทียนหยาง พวกเราก็อยากแค่อยากรู้ความจริง พวกเราต้องเชื่อใจกันและกัน เจ้าเข้าใจหรือเปล่า <laughs> ข้าขอโทษพี่สาว นี่คือการเก็บ <clears throat> เกี่ยวก้อยสัญญา ข้ารับปากว่าข้าจะช่วยครอบครัวเจ้าให้ได้ อืม เกี่ยวก้อยสัญญา ฟีนิกซ์ก็บอกมาแล้วว่าสัตว์อสูรของตระกูลลั่วเกิดคลุ้มคลั่ง เลยทำให้ความสนใจตกอยู่ในพวกเขา แล้วก็มีคนอาศัยจังหวะนั้นขโมยลูกฟีนิกซ์ไป พรรคหลิงเฟิงไม่มีทางปล่อยพวกเขาไปง่ายๆแน่ ก็แค่หาตัวคนร้ายที่แท้จริงให้เจอ ก็ช่วยพวกเขาได้แล้วไม่ใช่หรือไง แล้วถ้าหากเขาโกหกเจ้าล่ะ เพราะงั้นเมื่อกี้ข้าก็เลยโกหกเขาคืนไงล่ะ ก่อนที่จะสืบหาความจริงได้ ห้ามบอกเขาเกี่ยวกับฟีนิกซ์และคำทำนายที่แท้จริงเด็ดขาด ทำไมข้าถึงรู้สึกว่านางเตรียมใจไว้อยู่ตลอดเลย ไม่รู้เลยว่าไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาของนางหรือเปล่า อันที่จริงสิ่งที่เทียนหยางทำไปนั้นมันก็ไม่ผิดหรอกที่เสียสละคนอื่นเพราะเขาต้องการจะช่วยครอบครัว ในตอนนั้นเราเองก็เหมือนกัน เพื่อที่จะทำให้เขากลับมา ชีวิตของเราก็ยังไม่สนเลย แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนกันแล้ว เราอยู่เพื่อตัวเองเท่านั้น โปรดหยุดความคิดใดๆที่จะละเมิดระบบ <laughs> อาหยุน ตามแผนแล้ว ท่านควรจะแยกกับข้าแล้วเริ่มเคลื่อนไหวแล้วล่ะ เราจะต้องจัดการกับไอ้ระบบที่คอยติดตามทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ให้ได้เร็วที่สุด อีชิน ข้าว่าสิ่งที่เจ้าควรจะทำมากที่สุดตอนนี้คือไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะ หา แหมแหมอาหยุน ท่านไม่ชอบเสื้อผ้าที่ท่านฟีนิกซ์มอบให้กับข้างั้นเหรอ ข้าว่ามันก็สวยดีออก อูชิน อีชิน โอเคเอาขอไป เจ้าเคยบอกตั้ง <clears throat> ข้าเคยบอกตั้งหลายหนแล้วว่าเจ้ามีครอบครัวแล้ว เพราะงั้นก็อย่าใกล้ชิดกับชายคนอื่นให้มัน แล้วเจ้าล่ะ ขนาดท่านฟีนิกซ์ยังมอบเสื้อผ้าชุดใหม่ให้กับข้าได้ แล้วทำไมเจ้าจะไม่ลองบ้างล่ะ อีชิน คาถาแบบนี้มันไร้มารยาทเกินไป ทำไมคราวนี้ไม่เรียกข้าว่าชินเอ๋อแล้วล่ะ ข้าน่ะชอบแบบนั้นแหละ อีชิน เจ้าดูข้างหลังนั่นเสียก่อน นั่นมันอะไรนะ ท่านทำอะไรเหรอ นั่นน่ะหรือ ผีเสื้อสื่อสาร ดูเหมือนว่าจะมีคนตามหาตัวเจ้าอยู่ ข้าขอตัวก่อนละ รู้สึกแปลกจัง หรือว่าเปลวไฟในตัวของเรากำลังจะลุกโชนอีกแล้ว หรือว่า เป็นเพราะเสี่ยวอีชินอ่อยเราเมื่อกี้ ฟุบจิ้มจิ้ม ผีเสื้อสื่อสารคงเหมือนกับโทรศัพท์ไร้สายสินะ คงจะเป็นท่านเซียนมือสองนั่นแหละสินะ ดันมารบกวนตอนข้ากำลังอ่อยหนุ่มหล่อซะได้ ใช่ ข้าเอง <laughs> ฟุบ หยาน หยานหู สามีข้า โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่ หกสิบเจ็ด นะ โอเคก็ขออภัยที่ เออ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้ว ตอนที่ หกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยววันศุกร์จะลงให้อีกนะครับ เรื่องนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เออ ว่าจะลงให้วันศุกร์แหละ โอเค ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมานะนะครับ โอเค ก็บ๊ายบาย